เอาสบายดีเอฟซมทุกคนวันนี้สิมานำเสนอเมนูทอดนกแอ่นสำเร็จรูปนะพี่น้องนกแอนมักมะแข่ออันนี้ครับพระเจ้าทอดแ้ะผักส่วนหนึ่งนะเบื้งอีผักส่วนหนึ่งน้วยพีน้องกำลังพดหอมกุ้นเลยพี่น้องเป็นเห็ดครับหนึ่ตัวตัวแซนกี้พี่น้องใส่กรับใส่น้นงาม เซ็ดไปกินสนามนี่นอีันเรื่องหอยๆหอมกินมะแค้พี่น้องเยเมนูอาหารเศาสําหรับเฮ็ดเวียอยู่สนามไปสู้ไอ้น้องนี่พี่น้อง40ตัวก็สิประมาณนี้ล่ะสีันโดดเด่น อ๋อจนมาไปพ่อกันยุสนามพี่น้องบอกว่าลายใจห้างเพราะเพิ่นเอื้อเพิ่นอย่างมากมีแต่ทอดอย่างเดียวสบายไปอีกแบบ <c oughs> ติดคิรับประทานเพิ่นมาไ้มาไ้ <c oughs> เอ,อ้ยบรรยากาศพี่น้องอ <c oughs> ุ้ยบรรยากาศสนาม กินกลางดินนอนกลางดินกินกลางทรายเพื่อนว่ะเอามาหน้าพอกันไหมสำหรับเมนูนี้ก็จบคลิปจะเพียงเท่านี้เนาะสบายดีขอกินก้อนพี่น้องกันจนหมดทันเพื่อน